ในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิตมหาสมบัติ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ขอเรียนเชิญท่านประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรธน วัฒน์หอสุวรรณกัลยาณมิตรดุษฎีขอหิรันกัลยาณมิตรจามจุรีขอหิรันนำกล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลี ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ขอเรียนเชิญค่ะ หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มยังภันเต
มยังภันเต
เอตานิ
เอตานิ
สีมานิมิตตานิ
สีมานิมิตตานิ
สัปปริวารานิ
สะปริวารานิ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนถายะ
ปูชนัตถายะ
สังฆสะ
สังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังพุทธัสสะ
อะยังพุทธัสสะ
ปูชนถายะ
ปูชนัตถายะ
สีมานิมิตตานัง
สีมานิมิตตานัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
Venerable Sirs,
Venerable Sirs,
we would like to offer the sacred spheres
we would like to offer sacred sphere
along with these offerings
along with these offerings
to the Bhikkhu Sangha.
To the Bhikkhu Sangha.
May the Bhikkhu Sangha
May the Bhikkhu Sangha
accept the sacred spheres
accept the sacred sphere
along with these offerings
along with this offering
for our lasting benefits,
for lasting benefits,
happiness,
happiness,
and attainment of nirvana.
And attainment of nirvana.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
ลูกนิมิตสีมา
ลูกนิมิตสีมา
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่สงฆ์
แก่สงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายลูกนิมิตสีมา
แห่งการถวายลูกนิมิตสีมา
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิติชนทั้งหลาย
แก่ปิติชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระครูโสติธรรมวิเทศและพระประหลัดสิริชัยธานวโรปิดทองลูกนิมิต ซึ่งจะอัญเชิญไปประดิษฐานในพิธีสถาปนาอุโบสถ 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ขอกราบอาราธนาค่ะ
ชยันโต โพธิยาโมเลสกยาน นันทิวัตโน เอวังตวังวิชัย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัน สีเสปทวิโปคะเลอภิเส พระพุทธานังอาคาปัต ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิ สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพรหมจาริสุป ขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินา กินานิกตวานรพันตาเทปทาคิเนภวตุสาพมัง ขันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัส
ขอเรียนเชิญท่านประธานบุญพิธีถวายลูกนิมิตได้ปิดทองลูกนิมิตมหาสมบัติขอเรียนเชิญค่ะ
โส ทิภ วันตุเต ภวตุสาพมัง ราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัส โสทิภวันตุเตภวตุสา ราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต ชยันโต โพธิยาโมเลสากยานัง เวชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิต ลังเกสีเสปทวิโปคะ อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปัต ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภา สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยต พระมจาริสุปทากินัง วาจากามังปทา กินังมโนกามังปณิต เทปทากินาปทากินานิกต นรพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโม สากยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชัย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัน ปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอา ปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง สุปาภาตังโหติตังสุขาโนสุโมโหโตจะสุเยต พระมจาริสุปทากินังกายกรรม วาจากรรมังปทากินังปทา มโนกรรมังปณิทิเตปทากินปทากินานิกตวานรพันตาเท ปทาคิเน
สาธุ